So whatever you play, pay with Razer Gold.
ขำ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 เพราะว่าก็อู้ สวัสดีครับกับบิวผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และแน่นอนนะครับว่ามีคลิปใหม่ <laughs> แปลว่าของใหม่จริงๆก็น่าจะเห็นจากปกอยู่แล้วแหละ ซึ่งเป็นของที่ผมก็ได้ spoil ไปแล้วนะครับ ก็คือทางด้านของชุด Julian for ฟอร์นี่ฟอร์นี่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ซึ่งก็เป็นดีไซเนอร์นะครับจากจากไหนวะเยอรมัน ผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะฮะเหมือนผมเคยค้นหาอยู่เล็กน้อยแล้วจากนั้นก็ลืมไปเลย ก็มีชุดที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ถามว่าใช้ไหมก็คงไม่ใช้เพราะมันโดดเด่นแบบไม่มีอะไรจะเอาไปซ่อนเลย คือไม่ว่าคุณจะเล่น map ไหนก็ตามนะสีมันโดดเด่น เกินไป แต่ถามว่าสุ่มไหมก็ก็คงสุ่มแหละขำๆไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะ ก็มันออกทองทองดีแหละ ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ ถ้าได้มาถามว่าใช้ไหมก็คงไม่ใช้ แต่ก็อุ้ยเพิ่งเห็นว่ามันสามร้อยหกสิบเองนี่ นั่นแหละฮะ ราคา กันเองกันเองก็สักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ขำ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 เพราะว่าก็อู้ เพราะว่ากล่องนี้นะครับมันมีการันตีของชมพูด้วยนะ น่าสนใจ คาก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ผมอยากได้อยู่นะ เพราะมันดูทองดี ถึงแม้มันจะมีดาวแปะแปะแปะไปเยอะๆก็เถอะ ทรงผมแปลกๆปะ ผมดูเถอะปะ ปล่อยผมดีกว่า ผมรู้สึก แปลกๆ ต่อเลยละกัน Send as anonymous เอาสัก กี่กล่องดีห้าสิบกล่องเหรอ พอเป็นพิธี อ่ะอุ้ยแต่ luck ไม่ reset แปลว่าเราไม่ได้ของชมพูนะฮะ คือถ้าเกิดใครที่อยากแบบสังเกตดีๆนะครับว่าเราได้ของชมพูหรือเปล่าดูที่ luck นะครับ ตรงเนี้ยข้างใต้การสุ่มเนี่ยข้างใต้ตารางเนี่ยมันจะมี luck ห้าสิบสองทับร้อยอยู่นะครับ ยิ่งเรามี luck สูงเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสได้ของชมพูมากขึ้นเท่านั้น แล้วถ้าเกิดมันเต็มร้อยเมื่อไหร่นะครับ ก็คือการันตีของชมพูแน่ๆแหละ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม แอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ แต่นอกเหนือจากคาแล้วถามว่าผมอยากได้อะไรหมวกกันน็อกเหรอหรือชุด ชุดก็ได้มั้งหมวกกันน็อกก็ได้ เออสักอย่างเอามาเหอะ อันนี้อุ้ยไม่ได้ด้วย อันนี้ไม่ได้เนี่ย เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆ luck ด้านหลังครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่ทับร้อย เกินไป พ่อหนุ่มเกินไป โอเค อันนี้รอบที่สี่ใช่ไหม อันนี้น่าจะได้แล้วแหละ รอบที่สี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ชิ้นนี้ป่ะ หมวกกันน็อก โอเคนะ เอาไปใช้ได้อยู่ถ้าเป็นหมวกกันน็อก ได้อยู่ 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 อ่า เอาอีกสัก reset หนึ่งแล้วกันนะครับ เอาอีกสัก reset หนึ่ง reset เมื่อไหร่ผมพอทันทีนะ reset เถอะ reset เลย reset เลย reset เลย ไม่รีว่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนะ อันนี้คือผมรู้เลยไม่มีอะไรแน่นอน มีแต่ขยะ อุ้ย สิบอัน อย่างน้อยเขาก็มี rate ตั๋วดีกว่า rate เหรียญนะนะ ตราบใดที่ โอ๊ย มันไม่ reset อีกแล้ว ผมเห็นนะเมื่อกี้ นี่ไง โห ผมเพิ่งชมไปเองนะ <laughs> ว่าแบบ rate ตั๋วมันดีกว่า rate เหรียญ <laughs> แล้วดูมันดี <laughs> สุ่มครั้งถัดไปเหรียญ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 อะไรวะเนี่ย ชมไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เอาชุดมา ชุด อันนี้คือได้แน่นอนนะครับ หนึ่งชิ้น น่าจะช่วงกลางๆกล่อง น่าจะชิ้นถัดไป โอ้โห กระทะ ก็ได้เหรอวะ อยากได้ชุดมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ถือว่าขำๆกันไปเนาะ อยากได้ชุดฉลามอ่ะ อ่า แถม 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 ห้ารอบ ห้ารอบ ห้ารอบพอ ชุดฉลาม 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 ฉลาม โอ้ย ยังไม่มี อู้ อู้ แต่ชุดฉลาม ขอชุดฉลาม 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 หรือชุดหมาก็ได้ จริงๆ เพราะยังไม่มี ถ้าจะไม่ผิด ไม่ใช่หมาดำนะ หมา หมา หมาน้ำตาล อีกกี่รอบ อีกสองรอบ โอเค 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 ขอละ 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 ออกหน่อย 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 ฉลาม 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 อู้ เรทดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ก็ยังไม่ได้ชุดฉลาม เอาฉลามมา หยุด ฉลาม ขอละ อันนี้แหละ ใครชวนมาวะ นี่ ปฏิเสธ ก็ โอ้โห รอบสุดท้ายละ ที่เหลือ เออ อ่ะ กดไปติด รอบสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วจริงๆนะ จะไม่สุ่มแล้วนะ ขอละ ต้อง โอ้โห โอเค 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 คุยกันได้ คุยกันได้ ให้อภัย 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 ถือว่าเรามาสะเดาะเคราะห์อะไรกัน แต่แบบถ้าจำไม่ผิด จริงๆ อันนี้ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ แต่ผมสะสมได้พันเจ็ดร้อยเหรียญแล้ว ผมก็ อุ๊ย กดผิด อืออะไรวะเนี่ย มัน skip อยู่หรือว่าอะไรเนี่ย ทำไมมันมาแบบรวดเร็วแล้วไวจังเลย อ่ะอ่ะแถมแถมแถม วันนี้แถมเยอะแหละ พอเหอะ แล้วก็ได้ตั๋วมาเล็กน้อย สักหน่อย อ่า อ่า double seed แล้วก็เศษตัวโคตรจะเศร้าเลย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ไม่อยากจะไปเกลือต่อแล้วแหละ เก็บเก็บเงินไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ มีของที่น่ารักมากมายอีกเยอะแยะเลย และถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะอยากได้ชุดนี้ก็เถอะนะครับ ชุดฉลามน้อยนะฮะ แต่เชื่อผมนะ ยังมีอีกเยอะมากๆที่เป็นสไตล์นี้และกำลังจะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตังค์ไว้เลยครับ เพราะผมก็เตรียมไว้อยู่ ดองไว้อยู่นั่นแหละ ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ Yeah.